นั่งอ่าน SMS แหมเยอะมากมี SMS หนึ่งท่านเขาบอกว่าอุ้ยวันนี้วันพุธจะ2 ทุ่มแล้วเปิดทีวีดูรายการพลังชีวิตดีกว่าใครไม่ดูช่างมันนะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเขาบอกว่า วันนี้ทะเลาะกับผัวแต่ยังไงต้องดูรายการพลังชีวิตดูแล้วมีกำลังใจไม่เครียดขอบคุณครับและทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะ เราก็อย่าเจ้าแง่แสนงอนเราก็เข้าไปกอดผัวหนูผิดพลาดประการหนูขอโทษนะผัว และผัวก็ควรจะรู้ว่าเมียเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าทำให้ดีเป็นผัวเป็นเมียก็ต้องรักกันนะแล้วก็มี SMS หนึ่งท่าน เขาบอกว่า อันเนี้ยนะเดี๋ยวต้องอ่านเขาบอกว่าชื่อพัชระเกิดวันที่9นะครับปี 2517อยากรู้ว่าคนที่คบปัจจุบันเนี่ยเป็นคนสุดท้ายหรือยังครับต้องถามว่าอร่อยไหมกี่ครั้งและ จะใช่หรือไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวเรา นะครับปรับนิสัยปรับอารมณ์เข้าหาซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีถ้าผู้หญิงดี นะครับมันจะไปนั่งตามผับตามบาร์ไหม มันจะไม่ให้เราเอาง่ายๆเหรอของมันอยู่ตรงตะตุ่มหรือเปล่าเราจ้องจะเอามันมันก็จ้องจะเอาเงินเราเมื่อกี้ยังสอนพวกน้องๆทีมงานอยู่เลย ถูกต้องไหม อันนี้คือความเป็นจริงเพราะฉะนั้นแล้วสังคมนี้เนี่ย มันอยู่ได้ต้องมีสติและปัจจุบันนี้มันมีการเอารัดเอาเปรียบกันทุกสิ่งอย่างมากมายอ่ะเราก็ต้องให้ทันยุคทันเหตุการณ์เดินไปอยู่ดีแม่งยิงเราเดินไปอยู่ดีแม่งฆ่าเราเงี้ย ซื้อของอยู่เซเว่นดีๆแม่งเข้ามาเตะกามเราฮะกูให้มาดูข่าวเห็นไหมอะไรอ่ะนี่ลุงยาไม่เฝ้าล่ะเดี๋ยวโดนฆ่าแล้วนั่นน่ะ <laughs> แฟนตัวยงเลยเนี่ย เอเซนท่านก็บอกว่าอาจารย์พูดตรงดีนะชอบมากค่ะก็จริงๆอ่ะมันความเป็นจริงนะจะโกหกเพื่อ และเป็นอาจารย์ไงมันต้องพูดความเป็นจริงไง ไม่ให้คนโง่แล้วก็งมงายไงเดี๋ยวอ่านเอเซนหน้าจอเขาบอกว่าชูรุ่งเรืองนะฮะเกิดวันเสาร์ปี 2512 ปีละกาบูชาอะไรจะดีก็ท้าวเวสสุวรรณครับแล้วก็หยุดกินไก่1 อาทิตย์เนาะไข่ไก่กินได้จะดีมากๆอ่ะคุณผู้ชมจ๋าอาจารย์เชิญชวนคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับมาร่วมบุญกับอาจารย์หน่อยนะครับเพราะบุญตรงนี้ก็จะต่อบุญเป็นบุญต่อบุญบารมีต่อบารมีและต้องบอกก่อนว่าไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่พร้อมอย่าโทรศัพท์มาบูชาและในการจัดส่งวัตถุมงคลอาจารย์จะส่งของให้ประมาณ 1-2 วันถึงเพราะจะส่งแบบ EMS ค่าจัดส่งอาจารย์ก็ไม่ได้คิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าอาจารย์จะคดโกงไอ้เงินแค่1,000 2,000ไม่รู้จะโกงทำไมเพื่อ หมูไปไก่มาอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ปีหน้านะครับปี 2518 จะมีปีชงก็คือปีมะแม ปีจอปีฉลูปีมะโรงนะฮะชงก็คือไม่ดีมีปัญหาสะดุดประสักติดขัดหลายๆเรื่องหลายๆด้านรวมถึงหน้าที่การงานแล้วก็การเงินสุขภาพด้วยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราหมั่นทำบุญให้ทานสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตามอัตภาพและถ้าเรามีพ่อแม่กตัญญูรู้คุณชีวิตเราจะไม่ตกต่ำนะครับ และ เราควรจะใส่เหรียญกัญชงนะฮะร่มฉัตรพระพุทธเจ้า 1,500 บาทใกล้จะหมดแล้วนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับจะเลี่ยมทองไมคอนด้านหลังจะเป็นฮูเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะครับปีจอปีมะแมปีมะโรงนะครับควรจะใส่สามารถใส่ได้กับพระนะคะใส่ตั้งแต่วันที่31 ธันวาคมหรือวันที่1 มกราคมแต่ถ้าไม่ทันสามารถใส่ในช่วงตรุษจีนได้เพราะว่าที่ไปรษณีย์เนี่ยเขาจะหยุดตั้งแต่วันที่31เนาะเราก็ไม่สามารถจัดส่งของให้แต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลถ้าพร้อมสะดวกมีเวลาว่างมาบูชามารับกับมืออาจารย์ได้เลยแล้วก็นำไปใส่จะเป็นสิริมงคลนะครับและถ้าผู้ชมสะดุดติดขัดเรื่องการเงินการงานโชคลาภไม่ค่อยจะดีเจออาถรรพ์บางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นนะครับต้องบอกก่อนนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบูชาพญาครุฑครุฑเป็นของสูงนะครับเราบูชาของสูงชีวิตเราจะตกต่ำไหมไม่ตกต่ำนะครับ และเราบูชาของดีๆมันจะร้อนไหมไม่ร้อนถ้าร้อนก็เข้าไปนั่งในตู้เย็นช่องฟิตจบ หรือก็เอาน้ำเย็นราดไปที่ตัวนะครับครุฑสื่อสารนำเงินนำทองนำโชคนำลาภลบล้างสิ่งอาถรรพ์อวมงคลต่างๆบูชาพญาครุฑชีวิตไม่มีคำว่าตกต่ำเพราะเราบูชาของสูงและครุฑอยู่ที่สูงนะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่ 1,300 บาทเลี่ยมทองไมคอนนะครับถ้าพิมพ์เล็กเหมาะสำหรับผู้หญิง 1,500 บาทล้อมเพชรคริสตัลของสวารอฟสกี้ ชัดเจนมากภาษาฉันจบป .6 นะเนี่ยนะครับ และถ้าอีกคนนี้มันกลั่นแกล้งเรามันฟ้องเราคดีความขึ้นลงขึ้นศาลบูชาท้าวเวสสุวรรณหันหน้ายักษ์ใส่มันเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะค้าขายดีมีเงินทองโชคลาภมีเมตตาหันหน้าเทพนะครับหน้ายักษ์ หน้าเทพรับทรัพย์เก็บทรัพย์พิมพ์ใหญ่นะครับใต้ฐานมีตะกรุด1 ดอกทำบุญ 3,000 บาทครับคือถ้าไม่ดีเนี่ยอาจารย์คงไม่มาใส่ที่คอให้หนักคอหรอกเนี่ยดูสิ ว่าตัวอย่างนะเขาใส่อะไรเขาบูชาอะไร นะ แล้วก็ถ้าพิมพ์เล็ก 1,500 บาทครับคุณผู้ชมจ๋า หน้ายักษ์หน้าเทพรับทรัพย์เก็บทรัพย์พิมพ์เล็ก 1,500 บาทนะครับเบอร์โทรศัพท์สั่งจองบูชานะครับ 0819033217 0807722899 028717078 ไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่พร้อมอย่าโทรศัพท์มานะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลเช่นสมุทรปราการพุทธมณฑลลาดกระบัง สามเสนพญาไทนี่คือกรุงเทพเขตปริมณฑลกรุณามารับเองนะครับขอความกรุณาด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าผู้ชมเนี่ยเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่เงินทองรั่วไหลได้ขวาจ่ายซ้ายได้ซ้ายจ่ายขวาชีวิตนี้ขาดทุนตลอดไม่มีกำไรควรจะใส่กำไรหยกมีความหมายว่ามีกำไรทั้งชีวิตนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นกำไรและหยกเนี่ยเป็นสิริมงคลเนี่ยเย็นเจี๊ยบ นะฮะใส่แล้วเป็นสิริมงคลนะครับมีความหมายที่ดีก็วงละ 1,000 บาทเท่านั้นและถ้าคุณผู้ชมสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเลือดจะไปลมจะมาเขาเรียกว่าระบบเลือดน้ำเหลืองไม่ดีต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นโบราณมีมานานแล้วสำหรับพวกหินพวกนี้มันจะส่งเสริมดวงชะตา นะครับเขาเรียกว่าสร้อยข้อมือหมาเหล้าหรือหยกแดงนะครับใส่แล้วจะปรับอุณหภูมิในร่างกายพวกเลือดต่างๆคนสุขภาพไม่ดีเนี่ยควรจะใส่นะครับเหมาะสำหรับคนผู้สูงอายุคู่นี้ 1,000 บาทนะครับนี่ใส่ที่ข้อมือปุ๊บเราใส่เส้นหนึ่งเอาให้แม่ใส่เส้นหนึ่งปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่เนี่ยดีด้วยนะครับบางทีเราใส่เพชรใส่ทองเนี่ยมันอันตรายนะครับ และอาจารย์มีของดีครับและมีแค่นี้เอง ปีหน้าเนี่ยยุคเศรษฐกิจมันจะไม่ค่อยดีข้าวยากหมากแพงเงินทองหายากวันนี้อาจารย์มีพระสมเด็จปกโพ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคที่สุดนี่หอมด้วย อยากได้ละสินะครับอันนี้ด้านหน้านะครับจะเป็นพระสมเด็จปกโพมันมีความหมายว่าความร่มเย็นเป็นสุขโพเงินโพทองนะครับด้านหลังจะมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับคู่นี้2องค์เนี่ยทำบุญ 1,000 บาทและเนี่ย หอมมากความหอมจะเป็นเสน่ห์เมตตานะครับทำไมต้องมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเวลากลางคืนเนี่ยหรือเราไปไหนมาไหนอาราธนาพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาราชตังวามณีวาทนังวาชีพังวาอัตทังวาปัตทังวาเอหิเอหิอาคาชยะอิติมิมานะมามิหังเขาเรียกว่าคาถาเสริมทรัพย์คาถาเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคถ้าเราสวดอย่างเงี้ยแล้วเราขยันทำมาหากินน่ะ จะจนไหม ไม่จนไงเขาเรียกว่ามีพลังพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคุ้มครองตัวเราสององค์นี้ทำบุญ 1,000 บาทนะครับแล้วก็มีแค่นี้เองไม่ได้มีเยอะเห็นไหมครับสวยมากๆเลย เนี่ยและด้านหลังเนี่ยจะมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคแล้วก็มียันเกาะเพชรนะครับมียันเกาะเพชรเนี่ย work มาก ถ้ามีเยอะอยากจะแจกสักคนละองค์เหมือนกันนะ มันมีแค่นี้เองอะ แต่ยังก็แจกได้นะขอบอกเรื่องแจกไม่เคยซีเรียสและสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับในช่วงวันที่31ธันวาคมนะครับ31ธันวาคมวันที่1มกราคมวันที่2มกราคมนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้ไปไหนไปก็รถติดไปแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวอุ้ยมาไหว้พระดีกว่าเชิญชวนคุณผู้ชมที่น่ารักนำดอกกุหลาบแดง9ดอกมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณบ้านอาจารย์ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดอกกุหลาบมาไหว้แล้วชีวิตเราจะได้ราบรื่นเหมือนดอกกุหลาบตลอดทั้งปี 2558 ใครมาไหว้พระบ้านอาจารย์อาจารย์แจกฟรีครับเหรียญเจ้าสัวเหรียญเจ้าสัวท้าวเวสสุวรรณคนละ1เหรียญฟรีอันนี้ด้านหน้านะครับอันนี้ด้านหลัง สวยไหมครับ ที่สุดน่ะ มากนะครับดีกว่าไปแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวและที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมจ๋าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสบดีเป็นวันครูนะครับอาจารย์มีของดีพิเศษสุขสำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางมาไหว้พระบ้านอาจารย์นะครับอาจารย์เปิดบ้านให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เช่าบูชาองค์พญาครุฑ องค์ละ 1,000 บาท อันนี้ขนาดตั้งบูชานะครับกรุณาฟังให้เข้าใจด้วยนะครับ องค์ละ 1,000 บาทสำหรับพญาครุฑขนาดตั้งบูชาจะมีสีเขียวกับสีแดงให้บูชาที่บ้านอย่างเดียวและก็ไม่รับจัดส่งด้วยเพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะเปิดบ้านให้บูชาจนถึงปีใหม่เลยเพราะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่และเงินตัวนี้อาจารย์ก็เอามาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ได้เอาไปไหนนะครับองค์ละ 1,000 บาทมีสีเขียวกับสีแดงพญาครุฑขนาดตั้งบูชาและ ขนาดแขวนไว้หน้าบ้าน ประตูบ้านเวลาเราจะเดินเข้าเดินออกพญาครุฑ นะครับจะเปล่งรัศมีมาตกที่ตัวเราชีวิตเราจะไม่ตกต่ำลบล้างสิ่งอาถรรพ์อวมงคลก็ 1,000 บาทสำหรับขนาดแขวนนี่จะมีเห็นไหมครับนี่มีที่แขวนเนี่ยเวลาเราแขวนอย่างเงี้ย อ่ะ มาได้ไหมเวลาเราแขวนอย่างเงี้ยเราเดินเข้าเดินออกเนี้ยสิ่งดีๆก็ตกที่ตัวเราไงชีวิตเราจะตกต่ำไหมไม่ตกต่ำนะครับ ให้บูชาที่บ้านอย่างเดียวไม่จะส่งทางไปรษณีย์นะครับขอความกรุณาเข้าใจด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมสอบถามมาสำหรับพระกิ่งพัชรีตีอ่องนี่ขนาดตั้งบูชาทำบุญองค์ละ 3,000 บาท นะครับข้างในเนี่ยจะมีพระธาตุจากเขา300ยอดนี่ จะมีกลิ่งนะครับและด้านหลังเนี่ยจะมีเสือคาบดาบคุ้มครองป้องกันปกปักรักษาอยู่ระหว่างความเป็นความตายสุขภาพไม่ดีบูชาและจะ work ด้านหน้าจะสลักชื่อว่าพระกิ่งพัชรีตีอ๋องนะครับด้านหลังจะเขียนว่าท่านอาจารย์สมศักดิ์ นะท่านอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญแล้วก็จะมีโค้ดมี number ด้วย นะครับนี่ทำบุญองค์ละ 3,000 บาทสวยมาก บอกได้เลยว่าหนึ่งเดียวในโลกและอีกหนึ่งองค์ครับคุณผู้ชมจ๋าพระกิ่ง อาวโรกิเตศวร หรือก็เรียกพระกิ่งพระแม่กวนอิม สวยไหมครับเนี่ยอาเจอาเฮียนะฮะ คุณผู้ใหญ่ทุกท่านเนี่ยบูชาดีมากขอบอกเชื่ออะไรปีหน้าเนี่ยนะฮะแล้วก็นี่ จะมีกลิ่ง มีเสียงอะ work ชื่อเสียงเกียรติยศติดต่อธุรกิจการงานกว้างไกล work 3,000 บาทเงินก็ได้ร่วมบุญกับอาจารย์ด้วยและเราได้ของจากคนที่มีบุญวาสนาบารมีจากเขาเนี่ยชีวิตเราก็จะได้ว่า work ดีๆไงไม่ใช่เอาจากไก่กาตะเลขของกิโลข้างถนนส่องให้ปลอมไง ไร้สาระ นะครับและสำหรับขนาดห้อยคอพระกิ่งพัชรีตีอ๋อง ก็ใกล้จะหมดแล้วอยู่ประมาณสัก20กว่าองค์พอวันนี้ก็แจกไปเยอะแจกมั่งขายมั่งก็แล้วแต่เพราะว่ามันก็ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปครับคุณผู้ชมจ๋ามันถึงจะอยู่ได้อยู่รอดอยู่ดีอยู่ work อันนี้ขนาดห้อยคอนะครับ จะมีโค้ดมี number เห็นไหมครับและด้านหลังเนี่ยก็จะมีเสือคาบดาบด้วยอันนี้ให้ทำบุญบูชาองค์ละ300 บาทนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็3องค์ขึ้นไปแล้วกัน3องค์ก็คิด 1,000 บาทเนาะเพราะว่า100คือค่าส่งก็จะมีพระธาตุจากเขา300ยอดอยู่ในนี้ด้วยทุกองค์อาจารย์ไปเอาเลยที่เขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยไปนั่งคัดเลยทีละเม็ดละเม็ดนี่เรื่องจริงครับก็ร่วมด้วยช่วยกันเบอร์โทรศัพท์สั่งจองบูชานะครับ 081 นะฮะ903 3217 080 772 2899 แล้วก็ 028717078 เดี๋ยวคุณเจโยโกะนะครับแล้วก็คุณสามีเจโยโกะจะเป็นคนรับเรื่องการสั่งจองบูชาวัตถุมงคลไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่พร้อมเงินทองหายากอย่าโทรศัพท์มาบูชานะครับต้องบอกก่อนว่า ข้าวยากหมากแพงแต่ว่าถ้าเรามีความเชื่อเรามีความศรัทธาอยากจะได้ของที่มีบุญวาสนาบารมีเนาะมาติดเนื้อติดตัวส่งเสริมดวงชะตาก็โทรมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ เป็นบุญต่อบุญบารมีต่อบารมีแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะที่โทรศัพท์ มาสอบถามว่าอาจารย์จะเปิดดูดวงชะตาเมื่อไหร่ก็คือหลัง นะฮะหลังเดือนมกราคมประมาณสัก4 ช้า 5 วันก็จะเริ่มดูดวงชะตาที่บ้านแล้ว นะครับแล้วก็ทุกวันนี้นะครับจะเปิดบ้านให้ทุกท่านได้เข้าพบตัวอาจารย์ก็คือทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะครับส้ม4ลูกพวงมาลัย2พวงเนี่ยเตรียมมาด้วยต้องบอกก่อนว่าอาจารย์ดูดวงแค่100 บาทเท่านั้นเอาเงินใส่ตู้เพราะอาจารย์จะไม่จับตังค์นะครับ ขอบอกก่อน ไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่พร้อมอย่ามานะครับและอาจารย์ไม่เห็นแก่เงินถ้าเห็นแก่เงินดูดวงคนละ 5,000 แล้ว เอา100เดียวถูกใจก็ดูไม่ถูกใจก็ไปฉันไม่ดูอาจารย์เป็นคนนิสัยอย่างนี้ แต่ถ้าคุณยอมรับในตัวอาจารย์ได้คือมาแล้วอาจารย์เห็นปุ๊บเฮ้ยไอ้นี่มันมีเรื่องเว้ย ไปทำตรงนี้มันก็ work จะดีที่ตัวคุณต้องบอกนะครับอาจารย์เป็นคนไม่เหมือนคนอื่นอันนี้สำคัญที่สุด เวลาหมดได้ยัง ยังไม่เสียงมายังครับ คุณผู้ชมถามว่าพระแม่กวนอิมซ้ายขวานี่ ออกมาได้ให้บูชานะครับ ของส่วนตัวค่ะ สวยมีสายเลยใช่ไหมจ๊ะมาเลย สวยมากพระแม่กวนอิมนี่อุ้ยสวยมาก ที่สุดเหลือ15 นาทีโอเคอ่าน SMS ต่ออันนี้เขาบอกว่าวันพรุ่งต่ออะไรเนี่ยให้ยุ่งแค่ไหนก็ต้องรีบกลับมาดูรายการพลังชีวิตให้ได้ค่ะขอบคุณครับจากคุณอะไรเนี่ยปุญญนุชเกิดปี 2518 ดวงเรื่องขอบอกคุณผู้ชมเลยเวลาคุณผู้ชมจะดูรายการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรายการดูดวงชะตาเนี่ยอย่าไปถามเรื่องการเงินการงานความรักปัญญาอ่อนเบสิกคุณต้องถามว่า ดวงปีนี้ และปีหน้าจะเป็นอย่างไรหนูมีอะไรติดขัดหนูมีอะไรที่ต้องแก้ไขไหมคะไอ้ถามปัญญาอ่อนโง่ๆอย่างนั้นนะไม่ชอบมันเบสิก เข้าใจไหมคะ แล้วก็อีกท่านก็บอกว่าดูดวงให้ด้วยชื่อสมพิษนามสกุลพุทธิพิพิธเกิดวันอังคารที่4 ธันวาคมปี 2499 ปีวอกลดความตรงความใจร้อนเป็นอย่างมากขอบอกเนี่ยถูกใจเท่าไหร่เท่ากันถ้าไม่ถูกใจนะขนนะแข้งไม่ได้กินดวงนี้จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็อีกท่านก็บอกว่าชื่อยุวดี นะนามสกุลแคร์ใหญ่ แคใหญ่ นะเกิดปี 2516 ปีฉลูปีหน้าเป็นปีชงครับ ตัวพี่เองหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยได้ไหมรับแขกหน่อยได้ไหม โง่เฮงอ่ะเสีย เปลี่ยนนิดนึงปีหน้าปีชงแล้วให้มัน work work กว่านี้หน่อยมีสายนะคุณกิมเฮงอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีสวัสดีครับคุณกิมเฮงครับ
จ้า ค่ะ
อยู่สุราษฎร์ธานีอำเภออะไรครับ
ใช่ เรื่องค่ะจังหวัดสุราษฎร์ค่ะอยู่อำเภอสุราษฎร์ค่ะ
น้ำไม่ท่วมเหรอครับ
แต่ท่วมค่ะ
ท่วมถึงไหนอ่ะ
จอนิดเดียวค่ะไม่มากค่ะ
อันนี้เพิ่งเปิดมาเจอรายการหรือว่าติดตามตลอดครับเนี่ย
ติดตามมาตลอดแต่ว่าติดต่อไม่ได้เลยอาจารย์
ทำไมอ่ะและทำไมถึงอยากจะดูกับอาจารย์อยากจะคุยกับอาจารย์ทำไม
ค่ะ โจ้ ชอบถูกใจค่ะเนี่ยมีโอกาสว่าอยากจะไปเที่ยวที่บ้านอาจารย์สักที ค่ะ
ต่างจังหวัดมาเยอะแยะครับบ้านอาจารย์มาเยอะแยะแล้วก็อาจารย์ก็เป็นโรคจิตก็แจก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 กระหน่ำล่าสุดเนี่ยมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์มาจากจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
โอ้โหเพียบอาจารย์ก็แจกบ้าแจกเป็นโรคจิตบ้าแจกเรื่องเงินนี่ไม่ได้สำคัญเลยบ้าแจก
ค่ะ
แล้ววันนี้โทรศัพท์ติดมีอะไรให้อาจารย์รับใช้ครับ
จะ อยากจะดูดวงที่อาจารย์
เกิดพศอะไรครับเนี่ย
พ.ศ. 2492
2492 ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
จ้ะอันนี้สาย65แล้วค่ะ
65แล้วจะดูทำไมครึ่งค่อนชีวิตแล้วมันทำบุญให้ทานไหว้พระแม่กวนอิมไหว้หุกเจ้าไหว้มาเจ้าไหว้ไต่เสียหุกเจ้า
จ้ะ
work
ค่ะปีฉลูวันศุกร์ค่ะ
work แล้วชีวิตครึ่งค่อนชีวิตอย่าไปดูมาเลยดำรงตัวดำรงตนอย่างมีสตินะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เรากระทำอยู่ไหว้พระไหว้เจ้าเนี่ยเป็นมงคลชีวิตเขาเรียกว่าเป็นแสงสว่างนำทางให้สู่ภพภูมิที่ดีชีวิตก็จะไม่ตกต่ำไม่ตกอับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เข้าใจไหมครับเขาเรียกว่าอยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีอยู่อย่างไม่เบียดเบียนคนอื่นเนี่ยแล้วมันจะโอเค
จ้ะ จ้ะ
นะ
จ้ะ
สวัสดีครับมีหนึ่งสายคุณธนาวันนะสุราษฎร์ธานีเหมือนกันสวัสดีครับคุณธนาวันครับ
จ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ชื่อนี้แปลว่าอะไร
ชื่อว่าป่าครับ
ป่าอะไรแหละป่าหิมพานต์ป่าอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าป่าอะไร
อันนี้เพิ่งเปิดมาเจอรายการหรือว่าติดตามตลอดครับเนี่ย
เพิ่งเปิดมาเจอครับ
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนช่องไปดูตั้งแต่กี่โมงแล้วจ๊ะเนี่ย
ครับ
ดูตั้งแต่กี่โมง
ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ
แล้วหัวเราะบ้างไหมเนี่ยหัวเราะไหม
ไม่ได้หัวเราะครับ
เส้นลึกมากเขานั่งหัวเราะกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ้าวแล้วโทรศัพท์ติดมีอะไรให้อาจารย์รับใช้จ๊ะ
อ๋ออยากจะดูดวงอาจารย์นะครับผม
เกิดพศอะไรจ๊ะ
2526ครับ
2526 ปีกุลวันอะไรจ๊ะ
วันจันทร์ครับผม
วันจันทร์มีเสน่ห์ในตัวเองขอโทษทำมาหากินอะไรเอ่ยเนี่ย
อ๋อทำสวนครับ
สวนยาง
สวนยางพาราครับ
work แล้วดีแล้ว มีกี่ไร่จ๊ะที่รัก
มี20 กว่าไร่ครับ
work แล้วเป็นของเราเองเลย
ของเราเองครับ
โอ้ย work ก็ไม่ได้ตกอับ โอเค work แล้วปีหนึ่งเนี่ยได้รายได้กี่ตังค์จากสวนยางตัวนี้20 ไร่เนี่ย
ตอนนี้ราคาไม่ดีแล้วครับ
ไม่ดีก็ต้องไปตามสภาวะเศรษฐกิจ
<laughs> ใช่ครับ
เราก็ต้องเก็บเงินเก่าไปกินเงินเก่าไป
ครับผม
โอเค work แล้วเพราะว่าในดวงนี้ไม่มีอะไรที่ติดขัดถ้ามีเนี่ยอาจารย์จะบอกเลยปึ๊บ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 เขาบอกนะ
ครับผม
โอเคจากสวัสดีมีหนึ่งสายคุณมานะอยู่จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับคุณมานะครับ
ครับ
อยู่ชลบุรีอำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองอันนี้เพิ่งเปิดมาเจอรายการของอาจารย์หรือว่าติดตามตลอดครับพี่
เพิ่งเปิดมาเจอครับ
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนช่องไปจะดูทำไมเนี่ยนั่งดูทำไมเปิดเจอตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
สักครึ่งชั่วโมงนะครับ
แล้วโทรศัพท์ติดมีอะไรให้อาจารย์รับใช้
อยากจะดูดวงครับ
จะดูทำไม ดูเพื่อตอบก่อน
ดูว่าชีวิตจะดีไหม
จะดีไหมแล้วเราทำตัวดีหรือยังล่ะ ถ้าเรายังทำตัวไม่ดีชีวิตมันก็ไม่ดีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างดวงก็คือตัวเราก็คือการกระทำเข้าใจยัง
ก็ ครับ
เข้าใจยัง
ครับ
ลดละเลิกซะบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไม่ดีแหละชีวิตมันจะได้ดีกว่านี้เพราะดูแล้วถ้าอาจารย์ดูให้ไปคุณไม่ทำตัวดีดูไปก็เท่านั้นเปลืองน้ำลายเหนื่อย อุ้ยอาจารย์อุ้ยวันนี้แรงนะเนี่ย ใช่เปล่า
ครับ
ใช่ไหมพ่อแม่ยังอยู่ไหมขอโทษ
แม่ยังอยู่ครับ
และดูแลดีไหม
ดีครับ
ดียังไงตอบมาให้ถูกใจ
ก็ หุงข้าวทำกับข้าวให้กินทุกวัน
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
ครับ
แม่เราอายุเท่าไหร่จ๊ะที่รัก เดี๋ยวถูกใจเดี๋ยวให้ 1,000 อ่ะแล้วตัวคุณเกิดพ.ศ.อะไร
71 2528
อุ้ยทำไมแม่อายุ71นะนี่เราเพิ่งอายุเท่าไหร่29อีกนะเนี่ยลูกฮะหนู
ครับ
แล้วหนูทำมาหากินอะไรลูก
ตอนนี้ก็ ค้าขายครับ
ขายอะไร
ขายพวกเสื้อผ้าแล้วก็ช่วยพี่สาวทำงานด้วย
อยากจะได้ของดีอะไรจากอาจารย์อาจารย์ให้เราฟรี อยากจะได้อะไรจากอาจารย์อาจารย์จะให้ฟรี เดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลย
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแสดงว่ามึงนับถือผีเป็นสรณะ เนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้ฟรีเนี่ยไม่อยากได้เหรอเอาป่ะจะให้
เอาครับ
เอาแก้มา นี่จะให้อันนี้ มูลค่า 1,500 บาทเดี๋ยวโทรศัพท์หาเจโยโกะ 0819033217 นะเดี๋ยวเจ๊เขาจะจดชื่อที่อยู่เราและเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งของให้นี่
ศูนย์ศูนย์อะไรครับ
0819033217 นี่
0
แหมมึงอายุเด็กกว่ากูอีกมึงจำไม่ได้กูว่ามึงอย่าเอาของกูซะดีกว่านี่ดูไอ้ห่า
081
นี่ท้าวเวสสุวรรณมูลค่า 1,500 บาทนี่ใส่แล้วจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายดิบดีเป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภเพราะเราดูแลแม่ดี เอาหรือเปล่า
เอาครับ
เนี่ย
0
081903
081903
3217
3217
เฮ้ยมึงแมนกว่านี้หน่อยได้ไหมวะ ฆ่ามัน บางระจันอะมึงรู้ป่ะบางระจันอะกูอยากไปเล่นหนังเรื่องนี้บางระจัน
0819033217ใช่ไหมครับ
เป็นผู้ชายว่าอย่าตัวเมียอย่าซ้ำว่าอย่าเยอะอย่าเยอะ กูแจกแล้วนะเดี๋ยวโทรหาเจ๊เขาเดี๋ยวจะจดชื่อที่อยู่แล้วส่งของให้นะลูกนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้วก็รายการพลังชีวิตนะครับจะออกอากาศสดๆอย่างนี้นะฮะทุกวันพุธตั้งแต่เวลา2 ทุ่มเนาะจนถึง4 ทุ่มแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยตี 1ถึงตี 3ก็จะมีเทปรีรันอีกหนึ่งครั้งช่อง Five Channel และคุณผู้ชมสามารถนะครับเข้าไปชมรายละเอียดข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ในแฟนเพจ Facebook ก็เพียงพิมพ์ว่าอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบูรณ์แล้วก็เข้าไปกดที่แฟนเพจ Facebook อย่าลืมกดไลค์ด้วยที่อยู่ของอาจารย์อยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์นะครับดูจดจำแล้วก็ฟังแล้วก็บอกก่อนว่า ภาษาไทยนะครับอาจารย์ไม่รับดูดวงทางโทรศัพท์ทุกๆกรณีจะดูสดๆอย่างนี้เฉพาะในรายการโทรทัศน์เท่านั้นไม่ต้องมาส่ง SMS เข้ามือถือนะครับไม่ต้องมากด 1900 ไม่ต้องมาโอนงุดโอนเงินเรื่องดูดวงเพราะอาจารย์ไม่รับดูดวงทางโทรศัพท์ทุกๆกรณีเพราะไม่ได้หากินทางนี้มีงานทำแต่ดูเพราะอาจารย์สำเร็จในธุรกิจการงานของอาจารย์แล้วก็แบ่งเวลาเจียดเวลามาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ทุกคนเนี่ยได้มองโลกในความเป็นจริงแล้วก็ ดำรงตัวดำรงตนอย่างมีสติและกตัญญูต่อพ่อแม่ชีวิตนี้เนี่ยจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วก็ไม่มีคำว่าอับจนถ้าคุณดูแลพ่อแม่ดี และถ้าคุณตั้งใจทำงาน และถ้าเรามีผัว เราดูแลผัวให้ดีเรามีเมียเราดูแลเมียให้ดีชีวิตครอบครัวมันก็จะมีความสุขวันนี้เวลาหมดเวลาขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขพบกันใหม่นู่น วันพุธหน้า นะครับก็จะมีอะไรดีๆมาเล่ามาแจกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าอาจารย์พูดจาไม่เพราะหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยด้วยและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ลาตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ